ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า เฮียตี๋โพสต์ I'm fine ผมสบายดี FC หายห่วงเฮียตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้า โพสต์ล่าสุดว่าใครถูกหวยบ้างครับ วันเกิดผมวันที่ ห้า ผมโดนลอบทำร้าย แต่ตอนนี้ผมสบายดีแล้ว ขอให้เฮียหายไวๆนะครับ ค่ายมวยรีโวลูชั่นภูเก็ตแบนดาราเอก โดยเจ้าของค่ายมวยรีโวลูชั่นภูเก็ตได้ส่งผ่านข้อความให้สื่อมวยช่วยเขียนข่าว โดยมีใจความว่าฉันขอให้คุณช่วยเขียนอะไรในมวยสยาม และชุมชน muaythai พฤติกรรมน่าละอายของดาราเอก เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง และไม่มีใครในค่ายรับทราบเรื่องนี้ ในฐานะที่เป็นเหมือนคนในครอบครัว ผมต้องรับผิดชอบค่ายของผม เด็กๆ นักมวย พนักงานและลูกค้า ตลอดจนสังคม muaythai โดยปราศจากความลังเล และหน้าที่ของผมคือห้ามการต่อสู้ของเขาในไทยและต่างประเทศ เขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับรีโวลูชั่นอีกต่อไป หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้กระทำความผิด ว่าการกระทำของพวกเขาจะนำการลงโทษมาสู่พวกเขาเอง ซึ่งประเด็นก็คือมีข่าวมาว่าเจ้าตัวชอบหลอกดูของลับของผู้หญิงแล้วเก็บไว้แบล็กเมย์และเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่า นักมวยชายดาวติ๊กต็อกเป็นผมเองครับ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง และผมสัญญาจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ขอโทษทุกคนที่ติดตามผลงานผม และขอโทษแฟนมวยทุกๆคน สิ่งที่ผมทำผมยอมรับผิดเพียงผู้เดียว หวังว่าสังคมมวยจะให้ผมได้กลับมาทำอาชีพที่ผมรักอีก muaythai ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน